สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Stock News Update ในช่วง Pre-Open Report ค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook Live Fanpage ข่าวหุ้นธุรกิจ ช่องทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ รวมถึง TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจค่ะ สำหรับวันนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันพัชชาภัทรเดชาธรรมเช่นเคยนะคะ รายการ Stock News Update ของเราก็จะมารวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของวงการตลาดหุ้นตลาดทุนไทย ตลอดจนตลาดหุ้นทั่วโลกมาให้คุณผู้ชมประกอบการพิจารณากันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนนะคะ ไปดูทางด้านตลาดหุ้นยุโรปเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีนะคะ ก็มีการปิดปรับตัวลดลง โดยถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นธนาคารของอังกฤษ ขณะที่นักลงทุนได้ประเมินข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐและยูโรโซนทำให้ดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นนิวยอร์กหรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีปิดปรับตัวลดลง โดยถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นเดล หุ้นอินวีเดีย รวมถึงหุ้นที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ขณะที่นักลงทุนมีการประเมินข้อมูลเงินเฟ้อ ซึ่งสะท้อนว่าภาษีศุลกากรนั้นเริ่มส่งผลต่อราคา ทำให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับตัวลดลงที่ระดับ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวลดลง หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไปอัปเดตกันที่ตลาด commodity กันต่อนะคะ คุณผู้ชมไปดูราคาน้ำมันดิบดูไบเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมากันค่ะ ราคามีการปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ มาปิดอยู่ที่ระดับ หกสิบห้าจุดหกห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ขณะที่ราคาถ่านหินนิวคาสเซิลเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุด ศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มาปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ส่วนค่าการกลั่นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มาปิดอยู่ที่ระดับ สามจุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ไปดูสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันค่ะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์มีการปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาปิดอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นรายเดือนมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน หลังจากที่ข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐนั้นเป็นไปตามความคาดหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ไปเช็คค่าเงินบาทกันนะคะ เช้านี้เปิดตลาดอยู่ที่ สามสิบสองบาท สามสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ อ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับราคาปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับ สามสิบสองบาท ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลโดยเฉพาะเหรียญบิตคอยน์เช้านี้ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ สามล้านห้าแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท ซึ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปรับตัวลดลง หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อัปเดตภาพรวมของตลาดทั่วโลกกันแล้วนะคะ กลับมาดูภาวะการตลาดหุ้นบ้านเรากันต่อค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกจุดหกหนึ่ง จุดค่ะ ถือว่าปรับลดลงไป สิบสามจุดสี่แปด จุด หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท ไปดู ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดกันค่ะ อันดับที่ หนึ่ง เป็น พี ที ที นะคะ ปิดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท ลดลงไป ห้าสิบ สตางค์ หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นบาท อันดับ สอง เค แบงก์ ปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ เพิ่มขึ้นบวกไป หนึ่ง บาท หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นบาทอันดับ สาม Advance ปิดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ บาท ลดลงไป ห้า บาท หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาท อันดับที่ สี่ ซี พี ออล ปิดอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท ลดลงไป ห้าสิบ สตางค์ หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองพันสามร้อยแปดสิบหกล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท และอันดับที่ ห้า เดลต้า ปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าราคาไม่เปลี่ยนแปลง ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทค่ะ ไปดูปริมาณการซื้อขายรายกลุ่มนักลงทุนกันค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีตลาดหุ้นไทยพลิกกลับมาปิดในแดนลบ มาจากการขายของนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นบาท สถาบันในประเทศขายสุทธิ หนึ่งร้อยเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท ส่วนนักลงทุนในประเทศซื้อสุทธิ สามพันหกร้อยหกสิบห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ สามร้อยเก้าสิบห้าล้านสี่หมื่นบาท ส่วนการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีมูลค่าซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท มูลค่าขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน เจ็ดร้อยสี่สิบห้าล้านสามแสนสามหมื่นบาท เท่ากับขายสุทธิ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามล้านหกแสนสามหมื่นบาท คิดเป็นสัดส่วนประมาณ ห้าสิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการซื้อขายทั้งตลาด โดยถ้าหากว่าเราไปดูแยกย่อยโปรแกรมที่ใช้การซื้อขายสูงสุดนะคะ ได้แก่หุ้นของ เอ ดับเบิลยู ซี ซี พี เอฟ Centel อี อาร์ ดับเบิลยู และ Global ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสำหรับถ้าหากว่าเราไปดูภาพรวมของตลาดหุ้นไทยส่งท้ายสัปดาห์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าดัชนีนั้นมีการปรับตัวลงค่ะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ก็มีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ รวมถึงครม.เองก็ต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยนั่นเองนะคะ ก็ทำให้ถือว่ารัฐบาลนี้สิ้นสุดลง แล้วก็เกิดความไม่แน่นอนทางการเมืองนั่นเองค่ะซึ่งแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะคุณผู้ชมนักวิเคราะห์ก็มีการคาดการณ์กันไว้ค่ะ ว่าดัชนีนั้นยังคงมีการแกว่งซึมตัว หากว่ายังไม่ได้มีปัจจัยใหม่ๆนะคะ โดยก็ต้องเกาะติดในเรื่องของพรรคพรรคเพื่อไทยนะคะ ที่ณตอนนี้เองเนี่ยก็มีการเดินเกมไปพูดคุยกับทางพรรคประชาชน หรือจะมีการจับขั้วการเมืองใหม่หรือไม่อย่างไร อันนี้ก็ต้องมีการคาดเดาเอาไว้นะคะ โดยให้แนวรับไว้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุดนะคะ ซึ่งถือว่าไม่ควรหลุดค่ะ เพราะว่าจะทำให้ดาวไซด์นั้นเปิด รวมถึงมองแนวรับไว้นะคะ ถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ จุด แนวต้านให้ไว้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุดค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูพาดหัวข่าวเด่นรายวันของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะ หุ้นไซด์เวย์ลุ้นนายกใหม่ วัดกำลังอนุทินชัยเกษม ประชาพรรคประชาชนเคาะวันนี้เลือกเพื่อไทยหรือภูมิใจไทย เพื่อไทยภูมิใจไทยเดินเกมชิงตั้งรัฐบาลฝุ่นตลบ กล่อมพรรคประชาชนช่วยโหวตอนุทินชัยเกษมนั่งนายกรัฐมนตรี พร้อมยอมรับข้อเสนอแบบไม่มีเงื่อนไข ด้านพรรคประชาชนยังสงวนท่าที คาดทราบคำตอบวันจันทร์นี้ด้านหุ้นไทยไซด์เวย์ต่อแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุด แต่หากว่ายังตั้งนายกล่าช้า ดัชนีจะหลุดมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุด แนะกลุ่มหุ้นปรับตัวได้ดีกว่าตลาด เช่น Advance บี ดี เอ็ม เอส บี เอช บี ซี เอช จี พี เอส ซี และ กราฟ ส่วนกลุ่มหุ้นปันผลได้แก่ เอโก้ อี ที เอส ซี บี เค ที บี กลุ่ม Global Place ได้แก่ พี ที ที พี ที ที อี พี และ ไอ ที ซี บางจากถอนหุ้น บี เอส อาร์ ซี ตั้งโต๊ะรับซื้อไตรมาสสี่ บี ซี พี เตรียมถอนหุ้น บี เอส อาร์ ซี ออกจากตลาดหลักทรัพย์ภายในธันวาคมปี หกแปด ล่าสุดอยู่ระหว่างยื่นไฟลิ่งกลต.ทำเทนเดอร์ภายในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนี้ ลดความซับซ้อนและเพิ่มความคล่องตัวด้านการดำเนินงาน ขณะที่ทิศทางธุรกิจในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ยังมองบวก เดินหน้าขยายปั๊มร้านกาแฟอินทนินตามแผน นอนแบงค์ครึ่งปีหลังยังแกร่ง เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ติดล้อเด่น กลุ่มไฟแนนซ์แนวโน้มครึ่งปีหลังยังสวย สินเชื่อเติบโตต่อ ต้นทุนมีความเสี่ยงทรงตัว นำโดยสวัสดิ์ติดล้อและ เอ็ม ที ซี นักวิเคราะห์ปรับประมาณการกำไรปี หกแปด ถึงปี เจ็ดสิบ ขึ้นอีก รองรับแนวโน้มการเติบโตของสินเชื่อ และค่าเผื่อผลขาดทุนด้านเครดิตที่ต่ำกว่าคาดการณ์ด้านธิดาแก้วบุตาผู้บริหารสวัสดิ์มั่นใจ สินเชื่อปีนี้โตได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ คุมหนี้เสียไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ กัฟขายหุ้นกู้ สามหมื่น ล้าน ต้นทุนลดปีละ สี่ร้อย ล้าน กัฟเตรียมขายหุ้นกู้ สามหมื่น ล้านบาท ปลายเดือนนี้ ดอกเบี้ยระหว่าง หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็น สาม รุ่น อันดับเครดิต เอ เอ ลบ ช่วยลดต้นทุนดอกเบี้ยได้ปีละ สี่ร้อย ล้านบาทบล.บัวหลวงระบุต้นทุนหนี้ลดลง ดันกำไรระยะยาวเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บี ซี เอช ผู้ป่วยทะลัก ดันครึ่งปีหลังเด้ง รายได้ปีนี้โต สิบเปอร์เซ็นต์ บี ซี เอช มั่นใจครึ่งปีหลังดีกว่าครึ่งปีแรก รับรู้รายได้ผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในเพิ่มขึ้น บวกกับเบิกจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ รักษากลุ่มโรคซับซ้อน ตลอดปีนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทหนุนงบปีนี้รายได้จากการให้บริการทางการแพทย์ตามนัดโต ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือพาดหัวข่าวเด่นรายวันของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ค่ะส่วนรายการต่อไปกับรายการข่าวหุ้นเจาะตลาด คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษค่ะ รวมถึงประเด็นที่น่าสนใจจากทางบริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชน หรือว่า บี ซี พี จี เกี่ยวกับเรื่องของโครงการวินฟาร์มมอนซูนนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณระวีบุญสินสุข ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ ท่านจะให้ข้อมูลและรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้ค่ะ ทางช่อง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ รวมถึง TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ดิฉันและทีมข่าวของ Stock News Update ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน